หรือว่าเตรียมเอกสารการเรียนต่างๆตรวจสอบ หน้ากากอนามัยตรวจสอบเจลล้างมือ ที่เตรียมมาที่พกมานะครับขาดเหลือสิ่งใดแจ้งอาจารย์ได้ทุกท่านเลยนะลูก
จับมือพร้อมจะเดินเดินไปด้วยกันจับมือลุกขึ้นยืนเพื่อหยัดยืน สู่ฟ้าแสนไกลก้าวไปไม่หวั่นขอเพียงเรา เข้าใจ
สารละลายมีค่าทั้งหมดกี่กรัมสารละลายนะ สารละลายมีค่ากี่กรัม
4 คูณกับ x คูณ x บวกกับ2คูณกับ x คูณ x x คูณ x ได้อะไร
น้ำเสีย ขยะปลิว ผลกระทบ ขยะเถื่อน ท่อน้ำอุดตัน แล้วก็เหม็น วิธีแก้ไข บีบอัดกระป๋องหรือขวดน้ำ ทำป้ายเตือน
หินจะกลายเป็นดินได้อย่างไร
จากนั้นครับ เสียบบอร์ด Arduino หรือยังจะขึ้นไฟสีฟ้าๆให้เราคนทางบ้านนะครับเห็นหน้าจอตัวนี้ครูกำลังโชว์หน้าจอให้เห็นนะครับตัวนี้เราจะเติมน้ำให้มันถึงขีดบอกปริมาตรนะครับเนาะ
วันนี้เราจะมีการทำปฏิกิริยาเคมีอะไรนักเรียนมาสังเกตและทำการทดลองพร้อมๆกับอาจารย์กันเลย กรอกให้ครบนะครับทำการทดลอง
เราก็จะได้ตัวอย่างที่ทั้งบางแล้วก็ทั้งสมบูรณ์ นี่ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ไปผนึกสไลด์
เพิ่งเรียนไปจะมีใครจำได้
สวัสดีครับ สวัสดีคณาจารย์บุคลากรทุกท่าน และนักเรียนโรงเรียนสาธิตทุกคน พบกับรายการเสียงตามสายสาธิต Radio Channel เพลงเพราะฟังได้ทุกวัน ซึ่งพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:10 น.ถึง 13 น.พบกับผมดีเจสิงแสเป็นผู้ดำเนินรายการครับผม
น้องได้ข้อมูลได้การเรียนจริงๆยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เราก็มีรูปแบบของเรานะโมเดลที่จะทำยังไง ให้ในช่วงการจัดการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนนี้เนี่ยเราก็ มีโมเดลที่ให้เด็กไปเรียนมาล่วงหน้าก่อน
อืม
โดยที่เรามีแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า EduLearn แพลตฟอร์มนี้จะเหมือนกับมีสถานการณ์ปัญหา มีแหล่งการเรียนรู้ มีภารกิจที่เด็กจะต้องทำและเรียนรู้ แล้วหลังจากนั้นพอเข้าไปในชั้นเรียนใช่ไหมคะ พอเข้าไปในชั้นเรียนในส่วนนี้ครูก็จะเน้นสมรรถนะอะไรที่เด็กจะต้องทำเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการทบทวน มีการรีวิว มีการปฏิบัติการ การทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะ ให้เด็กทำได้ที่บ้านนะคะเราก็ส่งนะคะอุปกรณ์การทดลองต่างๆเนี่ยไปอย่างเช่น การต่อวงจรไฟฟ้าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็ส่ง พวกนี้ไปให้เด็กและเด็กก็สามารถทดลองได้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะพยายามเติมเต็มให้เขาได้มีการทดลองให้เขาได้มีการปฏิบัตินะคะ
เปิดมาด้วยชุดหมอลำ
ครับ
เป็นหมอลำ
ครับ
เป็นคุณครูเป็นคุณครู
เป็นคุณครู
อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงแต่งกายแบบนี้จุดเริ่มต้นมายังไงฮะเล่าความเป็นมาให้ฟังหน่อยฮะ
ช่วงที่ระบาดระยะแรกทางโรงเรียนก็มีการอบรมเตรียมความพร้อมในการสอนออนไลน์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตอนเริ่มแรกก็จะแต่งเป็นชุด นักบินในการสร้างบรรยากาศในการเรียนให้มันน่าสนใจให้สนุกอะไรเงี้ยครับ
ครับ เข้าใจว่าคุณครูปกติแล้วการเรียนการสอนต้องมีการเตรียม
ใช่
สื่อการเรียนการสอนเตรียมเนื้อหาการเรียนการสอนไอ้ก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วคุณผู้ชมครับต้องมาเตรียมชุดวันนี้ต้องมาแต่งตัวยังไงแบบไหนทุ่มเทมาก
โครงการของนักเรียนที่ได้ทำจิตอาสาในวันนี้ เริ่มต้นจากกรณีของนักเรียนส่วนใหญ่เป็นของสภา ได้มีแนวคิดที่จะให้การแบ่งปันให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
และแล้วนาทีระทึกใจก็ได้มาถึงแล้วล่ะค่ะ นับถอยหลังไปพร้อมกันกับทรายนะคะ
อ้าว 3 2 1 จุดเลยค่ะ โอ้โหกระดาษปาปิรุษมาหายว่าไปกับตาเลยค่ะท่านผู้ชม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ชายของเราด้วยค่ะ
มืดจังเลยค่ะพี่ขวาน
มองอะไรไม่เห็นเลยแหละครับท่านผู้ชม
เรียมมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะท่านผู้ชม อ้าวแล้วเจ้ยหายไปไหนกันล่ะคะเนี่ย
จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับมีใครมองเห็นเจ้ยบ้างหรือเปล่าครับ
มีใครเห็นเจ้ยบ้างไหมคะ
น้องเจ้ยน้องเจ้ยอยู่ไหนแล้วครับ
เจ้ยเจ้ยอยู่ไหน
น้องเจยสุดสวยคนนี้จะอธิบายให้ฟังเองค่ะ เพราะวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
คือมนต์เสน่ห์แห่งท้องทุ่ง
คือมนต์เสน่ห์แห่งท้องทุ่ง